สวัสดีค่ะ พบกับน้องบูดี้นะคะ ในช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ ในน้องบูดี้ อืมเริ่มหน้าบูดแล้วนะคะ เพราะว่าร้อนค่ะวันนี้ ไม่ค่อยอยากมาค่ะ ไหนเงยหน้าดีๆสิแม่ดูหน่อย ร้อนมากเลยนะคะนี่ปกติจะถอดเสื้ออยู่บ้านนะคะ มาแอบดูพี่โก้ถูเสาค่ะ มีขาที่ห้าออกมาด้วย แอบดูแอบดูมาแอบดูพี่โก้ถูเสาเร็ว ก็อยากจะสาดน้ำให้อีกนะคะ แต่ว่า สาด สาดน้ำยากค่ะพี่โก้ไม่ยอมให้ใครสาดน้ำง่ายๆค่ะ นอกจากควานค่ะ วันนี้ร้อนมากเลยนะคะเนี่ย เหงื่อแตกเลยโอ้ทางนู้นก็ถูถูเสาเหมือนกันนะคะนุ่น พากันคัน ไม่ได้ถูแต่พี่พายคำน้อยค่ะ เพราะว่าไม่มีเสาให้ถูค่ะ มันไหมนม โกถามนม ฉันก็ถูเสามันเหมือนกัน อืมต่างคนต่างถูต่างคนต่างถูนะคะ อีเล่นโคลนแล้วนะคะ พี่หนุ่มของเรา เล่นน้ำโคลนแล้วค่ะ พี่หนุ่มจะชอบเล่นน้ำโคลนนะคะ พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเล่นโคลนละ ผมมีโคลนเล่นมาพี่โก้ ไม่มี อืม ขายาวนะคะนี่ ขายาวมือยาวยาวทุกส่วนเลยนะของพี่โก้ของ ขาพี่โก้ยาวมากเลย มันจะสูงกว่าพี่หนุ่มนะคะนี่ แต่ไม่เคยพาไปวัดส่วนสูงค่ะ เพราะว่าขี่ไปยากค่ะ เคยไปแต่พี่หนุ่ม พี่หนุ่มก็มาปีนี้รู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นค่ะ หนาขึ้นเยอะเลยค่ะ ถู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  อืมถูมันมากเลย เรียกพี่โก้สิลูกเขาจะครับไหม โก้ครับ โก้ครับ โอ้ไม่เห็นของกินไหมครับเลย น้องบดีไม่ได้ถือมะม่วงมาเลยไหมครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่พี่พลายคำน้อยเดินมาเข้าบ้านนะคะ เดินมาเข้าคอกนะคะ ตอนนี้เราก็แอบดูสองพี่น้องถูถูเสาไปก่อนค่ะ นี่พี่โก้เล่นโคลนพี่โก้เล่นดินนะคะนี่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ปะแป้ง อ้าปะแป้ง อ่าปะแป้ง ปะให้ทั่วตัวเลยครับ ทางนู้นก็มันใหญ่เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสาวบิ๊กซีค่ะ สาวบิ๊กซีของเราค่ะ มีผู้บ่าวตั้งสามเชือก อยู่ตรงข้ามกัน เดี๋ยวเราดูพี่คำน้อยเข้าบ้านก่อนลูก
รอบห้อยว่ะ
ตอนนี้ก็ถึงคิวอาบน้ำให้พี่ชายน้อยนะคะ พี่คำน้อย
ใจน้อยนี่ไม่ ไม่แน่เหมือนกันนั่นนี่ ไม่รู้วันไหนเลยจะออกนี่ โอ้ย
ตรงหลังนี้เราก็จะเพิ่มดินหนึ่งรถนะคะ เพื่อที่จะให้พี่คำน้อยนะคะ หนุนนอนนะคะ โอ้หนุนนอน ไม่ได้นอนอยู่แล้วค่ะ เวลาที่มีหลุมนะคะ เราก็จะได้เอาไปถมหลุมนะคะ
มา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 เพื่อนมามา มานี่ อ่ะเหยียบเบิ้งมานี่ เหยียบสิ ดูทองจะมีแต่ทองเลยไม่มีอะไรเลยมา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 
เย็นสบาย ไป พี่คำน้อยไปแล้วลูกไป
มา มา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 
ดูเวลา พี่คำน้อยเดินเข้าคอกนะคะ
มา
รู้มากเลยนะคะนี่
มา
เดินดุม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 มาเลย
ทองเร็ว มา เออ ขวาไป มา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 เออ มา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  ดูทางนี้เนี่ยดูมาทางนี้ดูทางเกียร์โอ้โห ไปขึ้นไป
ไม่ได้ใช้ตะโคใช้อะไรเลยนะคะนี่
เดิน ไปเร็ว
บอกให้เดินเข้าก็เดินเข้าง่ายๆเลยนะคะนี่
เอา เออเฮ้ย ตะกมุกจริงหรอจริงอารอนก่อนจ้าฮะ ตัดก้อนเนื้อไหมกระโดด โอ้คุณหมอ
แต่ว่าหลักนี้ต้องเพิ่มดินค่ะ
ไม่ได้ไปเก็บเห็ดบอ
เพิ่มแน่นอนค่ะหลักนี้
โอ้ยบ่ได้ไปใช้เลยมึง ไปตัดไม้ก็บ่ได้ไม้ได้ไม้มาต้นเดียว ครับเจ้ามา
เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะขายผลไม้ ออนไลน์นะคะภูเก็ต
ได้เลย เอา
ทำบ้านให้พี่ชายคำน้อยค่ะ เป็นห่วงเวลาฝนค่ะ
โอ้เวลาฝนนี่แทะแล้วนี่ตรงนี้นี่
ใช่ค่ะ
ขนาดปูปูนดูอะ ไอ้ก็เคยจะเงินในได้เจ็บตัวเลย
เดี๋ยวช่างก็มาเทพื้นให้แล้วครับ อีกสองวันนะครับ ช่างบอกว่าขอทำโรงช้างของน้องบัวพลอยค่ะ ให้เสร็จก่อนช่างถึงจะมาค่ะ อีกสองวันค่ะ ช่างขอเวลาอีกสองวัน
มาตักตัวยิ่งหรือวะ ตัวโต โตมาสู้ที่ที่ไอ้ที่โต
ก็ฝากโครงการทำบ้าน ให้พี่คำน้อยด้วยนะคะ
เกาะ
ช่วยมาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเราด้วยนะคะ เพื่อจะนำคะแนนที่ได้ มาสร้างบ้านให้พี่คำน้อยอยู่นะคะ เพื่อหลบแดดหลบฝนนะคะ
แต่การ ตัวท้องที่จะรีบขึ้นก็ รู้ตัว จักรตีตัว
พรุ่งนี้ก็จะไปติดต่อให้ เน็ตนะคะ มาติดสัญญาณเน็ตให้นะคะพรุ่งนี้
อ๋อ อืม
ร้องเสียงเหมือนวัวอีกแล้วนะคะ
นี่แหละ สัญญาณมาแล้วบอก
จะอ้วนก็ออกไปรออยู่ที่บ้านแล้วค่ะ อยากกลับบ้านนะคะเขาร้อน
เอามันย่ามคือคู่ด้วยเหรอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์ สีดอท่าตูมด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ